หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ครูบาอาจารย์ที่จะไปร่วมงานศพพระอาจารย์ มหาพิชิตนะครับพิชิตธรรมโมนะครับที่วังสามหมอนะครับ แต่มีอุปสรรคด้วยฟ้าฝนชนลทานะครับตกลงมาลองบารมีก่อนนะครับ เด้อไม่รู้จะหล่นไปเท่าไหร่นะครับ โอ้ นะครับ ฝนดีเหลือเกินนะครับ เด้อประมาณตีสี่นะครับตอนนี้นะครับ แต่ว่ารถ ที่จะเดินทาง ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับพระอนุรักษ์มหาอนุรักษ์ธรรมคเวสโกนะครับ โอ้ย นะครับ ไม่รู้ใครอธิษฐานฝนไว้นะครับก็เลยตกมาเต็มที่เลยนะครับนี่ตั้งแต่ นะครับเที่ยงคืนมือตกมาเนาะ เด้อนะครับ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเป็นเท่านี้นะครับมากับฟ้ากับฝนจริงๆนะครับ